ฉันไม่ได้ขายฮายังไง ดิฉันไม่ได้ขายฮา แต่อาจารย์นะชอบพูดว่าดิฉันขายปลาสลิดนะ เพราะว่าปลาอินทรีย์ทำแบบนี้นะมันไม่ค่อยมีคนขายกันเนาะมันไม่ค่อยมีคนขายเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นปลาแดดเดียวมันจะเป็นปลาสลิด เราจะคุ้นแต่ว่าปลาสลิดแดดเดียว ปลาอินทรีย์มันไม่ค่อยมีคนขาย แล้วคนจะชอบอาจารย์เบียร์ก็จะชอบบอกว่าอย่าลืมไปอุดหนุนปลาสลิดคุณแพรรี่ <laughs> ปลาสลิด ปลาสลิดไม่ใช่ปลาสลิดค่ะ เป็นปลาอินทรีแดดเดียว อินทรีแดดเดียว แต่ถ้าอาจารย์มาช่วยอ่ะต้องแบบว่า ต้องคุยกับแอดมินก่อนว่าจะทำอย่างไร เพราะว่า ปลามันได้แค่400บ้าน450บ้าน มันได้ไม่เยอะอ่ะ มันได้ไม่เยอะทำยังไงก็ได้แค่นี้ต้องคุยกันว่า เพราะว่าถ้าอาจารย์มา450บ้านไม่ต้องรบกวนอาจารย์หรอกพูดตรงๆ <laughs> แล้วอย่างอาจารย์มามันควรขายได้อย่างน้อย 2,000 ออเดอร์อะไรเงี้ย 1,000 ออเดอร์อย่างเงี้ย ต้องเอาอย่างอื่นมาขายอ่ะ <laughs> ถ้าอาจารย์มา มันทำไม่ได้อะสิเพราะว่ามันเป็นของสดวันต่อวันน่ะ ประเด็นคือมันเป็นของสดวันต่อวันดิฉันทำเป็น homemade มันเพิ่มไม่ได้ค่ะ ถ้าเพิ่มคือต้องเพิ่มคนงาน เพิ่มกระทะเพิ่มโอ้ยุ่งเลยวุ่นวายเลย แล้วปลาซื้อสดวันต่อวัน ต้องเอาอย่างอื่น ต้องเอาอย่างอื่นเป็นทุเรียนทอดอย่างเงี้ยพอได้ทุเรียนทอดทุเรียนทอดได้ค่ะ ทุเรียนทอดทุเรียน เดี๋ยวทุเรียนอะไรนะมันมีทุเรียนอีกอย่างหนึ่ง ทุเรียนฟิตได ทุเรียนฟิตไดค่ะได้ทุเรียนทอดทุเรียนฟิตได ได้อันเนี้ยได้ค่ะ ทุเรียนทอดทุเรียนฟิตไดมีทุเรียนฟิตไดนะคะ แต่แค่ขายปลาเด็กก็แบบหัวหมุนหัวหมุน <laughs> ตอนนี้หัวหมุนพอเริ่มได้ออเดอร์เยอะมันก็ร้องพอไม่มีออเดอร์มันก็ร้องเอาใจมันไม่ถูกเหมือนกัน พอได้เยอะแม่งก็ร้อง ออเดอร์เยอะมาก พอไม่มีออเดอร์ร้องไม่มีงานทำร้อง ไม่ค่อยจะตื่น ไม่ค่อยจะตื่นหลับลึก <laughs> พร้อมทานนะขอบคุณค่ะ ใช่ homemade แบบนี้คือมัน
อุ้ยพี่ตาลงแล้ว
เหรอ
ใช่
อ่ะอาจารย์บอกให้มาก็ซื้อสิคะถ้างั้นก็ไป ประกรณ์ไปเลย
ได้ได้ แป๊บหนึ่ง
อ่ะถ้างั้นก็ซื้อ นั่งให้แป๊บให้เขาให้แป๊บนึงสิเดี๋ยวเขาไปเข้าชิงช่อง ไม่ต้องทอดแล้วนะคะปลาสุกแล้ว 100% ค่ะ เดี๋ยวไปชิงช่องแป๊บเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวให้แฟนไลฟ์แทนแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวขอไปชิงช่องก่อนใครยังไม่กดกดเลยบอกเขาว่าตะกร้าจะเต็มแล้วให้รีบเลย ตะกร้าจะเต็มจริง บอกให้ลูกค้ารีบกดเลย
ลูกค้ารีบเลยนะครับตะกร้าจะเต็มแล้วโอ้โห 1,900 คนดูนะครับเดี๋ยวอ่ะพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่า
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ
ห้ามดราม่าอะไรอย่างนี้เลยนะทุกคนกดตะกร้าก่อนเดี๋ยวผมจะเมาส์ให้ฟังคือจริงๆอย่างนี้ ป๊าด แล้วแกอะไรได้เยอะมาก โอเค อ่ะห้ามดราม่านะทุกคน คืออย่างนี้ <laughs> พอเข้ามาปุ๊บคนหายเลย นะ ห้ามดราม่านะครับ คืออย่างนี้ทุกคน จะบอกให้ฟัง
สวัสดีครับ
ทุกคน ห้ามดราม่านะถ้าพูดไปอ่ะ
หนาวแล้วเนี่ย
ห้ามดราม่านะ โอเคไหม
อุ้ยหนาวอ่ะ
พี่แพรรี่อ่ะ
จะดราม่าก็ช็อตนี้แหละ
<laughs> สั่งแล้วจะได้วันไหนได้ครับได้เดี๋ยวได้เร็วๆนี้เลย ห้ามดราม่าทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เป็นอย่างนี้เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวจะพูดแล้ว
เดี๋ยวปักตะกร้าก่อนครับพูด
ปล่อยตะกร้าก่อน อ่ะกดก่อนทุกคนตะกร้าก็จะเต็มแล้ว
อ้าวแล้วมันเอาขึ้นมาสองอันได้ไงถ้าเราถือสองอัน
ไม่รู้อ่ะพี่อ่ะ จะเล่าให้ฟังอ่ะเริ่มเลยนะคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับมันมีวันหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวพี่ตาไปฟ้องพี่แพรรี่อีกทีเนี้ย
ไม่ทันแล้วล่ะอันนี้น่าจะแคปไปละ
คือมันมีวันหนึ่งอ่ะ โอ้ยพูดดีไหมเนี่ย
พูดเมื่อไหร่โทรตามด้วยนะ
ได้ไปเลยไปเล่นน้ำเลย อ่ะทุกคนกดตะกร้าก่อนนะครับกดตะกร้าได้เลยนะครับ กดตะกร้าได้เลยนะครับทุกคน อันนี้คือจะพูดนะ ในมุมของฟอร์ดนะ คืออย่างนี้ ถ้าให้พูดในมุมของฟอร์ดนะคือฟอร์ดจะหมายถึงว่าถ้าฟอร์ดจะพูดอ่ะฟอร์ดจะพูดอีกมุมหนึ่งก็คือ ถ้า พี่แพรรี่พูดมุมนี้แล้วอ่ะฟอร์ดต้องเปลี่ยนมุมครับมันจะบอกปกติมันจะเป็นสี่มุมใช่ไหมอยู่ที่เราครับเก็บได้เลยครับฟอร์ดก็จะพูดมุมแบบมุมซ้ายสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยขวาสี่เหลี่ยมก็อยู่แต่แล้วแต่คน
อันนี้อิ่มหรือยังพี่เขาจะเก็บ ปอดอิ่มแล้วใช่ไหมพี่เขาเก็บแล้วนะ เก็บได้เลยค่ะคุณพี่จ๋า อะไรอ่ะ
นี่ได้กดขายได้เยอะนะ เปล่าเมื่อกี้ฟอร์ดจะเมาพี่แพรรี่แล้วพี่แพรรี่ก็มาแล้วอ่ะ
ไป เอาไป
จบเลย
อะไรไฟก็กดขาก็กดไม่ต้องไปดูตรงนั้น
แน่แล้วเธอจะวีนทำไมล่ะ
ต้องไม่ต้องไปกด
แล้วเธอจะวีนทำไมล่ะ
ไม่ต้องไปดูตรงนี้
อุ้ยลูกงี้เผาเลยแหละเผาให้หมดเลย
เดี๋ยวโดน
ขอบคุณครับพี่อร่อยมากเลย
โอ้ไปสั่งมาแล้วนะ
วันนะเดี๋ยวต่อก็ได้นะครับเอา
มีคนบอกว่าสั่งแล้วนะเอาออกจากตู้เย็นใส่หม้อทอดไล่น้ำมันแป๊บเดียวอร่อยมาก <laughs> อะไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้จะเมาพี่แพรรี่
เอาเมามาสิ
แต่ไม่เมาแล้วแกน่ารัก
เอาเมาเอาเมามาสิ ทุกคนกดเลยตะกร้าจะเต็มแล้วนะคะ ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้เลย
ถ้าขออีกหนึ่งถ้าขอเมาส์หน่อยถ้าให้พูดในมุมฟอร์ดนะอ่ะห้ามดราม่านะทุกคนห้ามดราม่า
ไป ไป
ถ้าฟอร์ดพูดในมุมของฟอร์ดนะ
โอ้ยไป ไปเลยไปลงเลยได้แล้ว เธอไปอยู่ไหนทำไมเธอ มาให้เธอ ไปจะขายของ
เนี่ยอย่างนี้แหละ แล้วก็รำคาญพออยู่ด้วยก็รำคาญ
ไปเลย
พอไม่อยู่ด้วยก็เนี่ยมาสิกรุงเทพเนี่ย
ไปเลย มาที่กรุงเทพอะไร ไปจะขายของอยากกวนพอร์ตเดี๋ยวจะลงไลฟ์นะ
แน่ ดูอย่างนี้แหละก็
เพราะเดี๋ยวไลฟ์มันบิน
เป็นสิ่งนี้แหละ
เวลาขายของ ไม่ค่อยจะ
มันเที่ยวมากเลย
ตัวไปเลย
ที่ดูอ่ะดูเนี่ยชอบวีนดูเดอร์
เอาล่าสุดไปฟ้องพนักงานแล้ว
เห็นไหม
ไปฟ้องเขาทำไมเขามีส่วนอะไรไม่รู้เรื่องทำไม
ดูอ่ะ แล้วฟอร์ดทำตัวไม่น่ารักไหมอ่ะพี่เออก็ไม่เนาะ
ไปคุยกับเขาทำไม
อ้าว
เขาไม่รู้เรื่องอะไร ทุกคนกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ ล่าสุดไปฟ้องพนักงานเขาไม่รู้เรื่องด้วยหรอก ตกลงสรุปจะกลับห้องหรือจะอะไร
เล่นเลยเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไว้
เล่นงั้นเขารออยู่นี่นะ
ถ่ายรูปก่อน
โอเค ไปเล่นน้ำแล้วค่ะเขาไปเล่นน้ำกัน ไม่หนาววัว หนาวแทน
อะไรอ่ะ
เขาน้อยใจมันนางไม่น้อยใจหรอกนางก็พูดไปงั้นแหละทุกคน ทุกอย่างมันคือคอนเทนต์ วีนก็วีนคอนเทนต์ กดตะกร้าค่ะอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย ใจดีกดตะกร้านะคะซอเอ๋สวัสดีค่ะ มันเล่นน้ำกันละ อุ้ยหนาวขนาดนี้ยังเล่นน้ำได้โอ้โห ไม่ได้ใส่น้ำตาลค่ะหวานปกติ หวานปกติจากเนื้อปลานะคะปลาอินทรีไม่ได้หวานค่ะขอ1ออเดอร์นะคะใครใจดีกดเลย ขอ1ออเดอร์ค่ะใครใจดีกดให้หน่อยค่ะ ขอ1บ้านเร็ว 2,100 คนเนี่ย 2,100 คนเนี่ย ยังไง กดแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเลยใจดีกดตะกร้านะคะใช่ถ้าใส่ไมโครเวฟก็คือ1นาที2นาทีพอนะคะอย่าเวฟนานเพราะว่าปลามันสุกแล้ว 100% เนื้อปลาสุกแล้ว 100% ค่ะ กดตะกร้าได้เลย 2,100 ท่านกดตะกร้านะคะ ใจดีกดตะกร้าเลย อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที ใจดีกดตะกร้าเลยอยู่นอกตู้เย็นได้ 2-3 วันปกตินะคะ ไป อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟ ทานได้ทันทีนะคะ ไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีค่ะ กดตะกร้ายางกดตะกร้ายาง ตอนนี้คือคุณลูกค้าต้องกดตะกร้าก่อนนะคะ 2,000 ท่าน ไปคุยไปจอยๆคุยกันได้ค่ะขายไปคุยไปถามไปอะไรไปนะคะเหลือ19บ้านสุดท้ายแล้วบอกแล้ว เหลือ19บ้านสุดท้ายแล้ว19บ้านสุดท้ายแล้วหมดแล้วนะคะตะกร้าเต็มแล้ว ปลาแดดเดียวต้องปรุงรสค่ะปลาแดดเดียวต้องปรุงรสต้องมีการเขาเรียกอะไรต้องมีการแช่น้ำกวนก่อนที่จะเอาไปตากแดดเดียวเขาจะไม่ทำปลาแบบ ปลาจืดปลาสดจืดแล้วไปแดดเดียวมันไม่อร่อยค่ะแต่ปลาเนี่ยเป็นปลาสดๆ